อาจารย์ชู ในที่สุดคุณก็มา
พี่ฉางหงก็อยู่ที่นี่ด้วย เกิดอะไรขึ้น
เมื่อวันก่อน จู่ๆชายชุดดำก็โจมตีตระกูลลั่ว และจัดการบอดี้การ์ดทั้งหมด เขายังพังกำแพงทั้งหมดในฝ่ามือเดียว และพาตัวลูกสาวของผมไป จากปากคำของบอดี้การ์ด ดูเหมือนว่าคนนี้ไม่ได้มาจากประเทศจีน
โอ้ น่าสนใจ ให้ผมดูหน่อยว่าใครมันกล้าขนาดนี้
นี่มัน การรับรู้ทางจิตวิญญาณ ดูเหมือนอาจารย์ชูทะลวงขอบเขตเซียนแล้ว
กลิ่นอายนี่ ที่แท้ก็เป็นเขา
อาจารย์ชู คุณกำลังพูดถึงใคร
ตระกูลอิดะ
ตระกูลอิดะเหรอ พวกเราไม่เคยมีความบาดหมางกับพวกเขา และทำไมพวกเขาถึงต้องลักพาตัวลูกสาวของผมไปด้วย
ตระกูลอิดะอาศัยการสะสมผู้ที่มีร่างกายพิเศษเพื่อฝึกฝนวิชาชั่วร้าย คราวนี้พวกเขาอาจจะหมายปองร่างกายฟีนิกซ์ของโลลั่ว
แล้วเราจะทำยังไง
ไม่ต้องห่วง ผมจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้ ถ้าเขากล้าแตะต้องนักเรียนของผม ถึงเขาจะมี9ชีวิตก็ไม่พอ ตามวิธีการฝึกฝนของตระกูลอิดะ พวกเขาจะลงมือหลังจากนี้7วันในคืนพระจันทร์เต็มดวง ดังนั้นลั่วๆน่าจะไม่เป็นอันตรายในขณะนี้ นั่นคือตราประจำตระกูลอิดะหรอ จดหมายเชิญ ของของคุณหล่น
ขอบคุณค่ะ ฉันชื่อมัตสึชิมะยูโกะ คุณชื่ออะไร
ชูยี่ คุณยูโกะจะไปเดทเหรอ
เปล่า มันเป็นงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อธุรกิจของตระกูลอิดะ
บังเอิญจริงๆ ผมก็มีสายสัมพันธ์กับตระกูลอิดะอยู่บ้าง
คุณกำลังพูดถึงเจ้าบ้านใหญ่หรือเปล่า น่าเสียดายที่เขาเก็บตัวบ่มเพาะนานแล้ว ครั้งนี้เป็นงานเลี้ยงที่จัดโดยหลานสาวของเขา
ตระกูลอิดะมีชื่อเสียงและอิทธิพลอย่างมาก แต่ดูเหมือนว่าคุณจะไม่มีความสุขที่ได้รับเชิญ มีอะไรหรือเปล่าที่คุณกังวล
พูดตามตรงนะ ฉันกับอิดะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกันก็ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ คราวนี้ฉันไปคนเดียวคงต้องโดนเธอหัวเราะเยาะแน่ๆ ชูยี่ ถ้าคุณไม่มีธุระอะไร พอจะช่วยแกล้งเป็นแฟนของฉันได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ได้สิ
จริงเหรอ ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไร ฉันควรเป็นคนที่ต้องขอบคุณ ห้องจัดเลี้ยง
พวกเรามาถึงแล้ว ที่นี่แหละ สวัสดียูโกะ ไม่เจอกันตั้งนาน นานาโกะ เธอก็มาด้วย เราเข้าไปกันก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน
ช่างเป็นกลิ่นอายที่เย็นยะเยือก ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
รูเมทของฉันในวิทยาลัย เรามีความสัมพันธ์ที่ดี
ไม่มีกลิ่นอายของลั่ว ดูเหมือนว่าเธอจะไม่อยู่ที่นี่
คุณยูโกะ แขกที่มาใหม่ต้องลงทะเบียน ขอทราบชื่อคุณผู้ชายด้วยครับ
นี่คือชูยี่จากประเทศจีน
อะไรนะ กลายเป็นคนจีนซะได้ สวยจริงๆ
ขออภัย เจ้าบ้านสั่งห้ามคนจีนเข้างานเลี้ยง
ทำไม เพราะว่าปู่ของฉันเป็นผู้เยี่ยมยุทธอันดับหนึ่งในประเทศ ฉันกับทุกคนในตระกูลอิดะจึงเป็นคนใหญ่คนโตของประเทศ คำพูดของฉันคือกฎ
จินะซึอิดะ เธอเป็นลูกสาวของตระกูลอิดะ เธอมีอำนาจมาก
ชูยี่ ฉันขอโทษ ทั้งหมดเป็นเพราะฉัน
ไม่สำคัญหรอก ในเมื่อพวกเขาไม่ต้อนรับผม ผมก็จะไป วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ